ครับเดี๋ยวน้องหนิง
วันนี้เราอยู่กันที่บึงมารวย
ถามแล้ว
Fishing Park นะครับ
ก็
ซึ่งมันเป็นวันที่31ของปีใหม่ คนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มารวยนี่ขึ้นชื่อเรื่องปลากินดีมากๆวันนี้เราจะทำคอนเทนต์นะครับ
ปลาลุมโซม
แข่งกัน
พ่อทักหาผมนะน้องปายอ่ะ ฮะ พ่อทักหาผมอยู่นะ
ถ้าเกิดใคร
เรา
ปลามันกินง่ายไง เราทำคอนเทนต์ว่าตกยังไงให้ปลาไม่กินดีกว่า โดยที่ว่าต้องทำให้เหมือนตกทุกอย่างนะ เกี่ยวขนมปัง ปั้นขนมปังคุณต้นรอก่อนดู เกี่ยวขนมปังเลยนะ
ใครวะ
กินก่อนแพ้เลย
ใช่รอก่อนดิเหมือนกัน
แล้ว
เราจะทำคอนเทนต์ว่า ตกยังไงให้ปลาไม่กิน
ตีไกลตีไกล
นะกลางบ่อก็ได้
แนวกลางบ่อ
แต่ห้ามตีใกล้เกินนะต้องอย่างน้อยกลางบ่อ
ระยะห้าม
ใช่ ตกให้ปลากินมันง่ายมากครับ ที่มารวยสำหรับกลุ่มเราด้วยนี่ ต้องตกให้ไม่กินดีกว่า
เป็นอะไรที่ยากมากครับ
<laughs> ตกให้ปลาไม่กิน
เอาระยะไหน
กลางบ่อหรือตรงไหนก็ได้แล้วแต่เลย แต่ห้ามมาหย่อนตรงนี้ พร้อมตีเลย ห้ามปลากินนะ
เนี่ยกลางบ่อ
อย่างนี้
นั่นมันกลางบ่อแล้ว แล้วว่าวัดคามือเนี่ย
ห้ามปลากินนะ <laughs> เพราะก่อนตกห้ามปลากินนะ
ก่อนแน่เลยทำท่าแล้วเนี่ย
ใครปลากินก่อนถือว่าแพ้นะ ดู
โอ้ถูกว่า
รู้แล้วหนึ่ง
เอาตามครับ เอาปล่อยก็ปล่อย
เอาโดนทั้งคู่ ว่าใช้ไม่ได้เลยพวกนี้ ไม่เซียนไม่เซียนโอเคครับผม